สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมสล็อต Treasures of Aztec หรือสาวถ้ำของเว็บ Aztec1688 ก่อนอื่นเรามาดูกติกาการเล่นกันก่อนดีกว่า โดยเกมสาวถ้ำจะเป็นแบบ 6 เพลา 5 แถว เกมจะเล่นโดยมีการเดิมพันหลัก 20 แบบ 2,025 วิธี ถึง 32,400 ระดับเดิมพัน ขนาดการเดิมพันก็จะมีการตั้งค่าโดยใช้ตัวเลือกขนาดเดิมพัน ระดับเดิมพัน จำนวนการเดิมพัน กระเป๋าเงินสดจะแสดงเงินสดที่มีให้ใช้สำหรับการลงเดิมพัน หมุนอัตโนมัติที่อยู่ทางด้านขวาของเกม จะทำการหมุนอัตโนมัติตามรอบที่เราเลือก ชุดสัญลักษณ์ที่จะชนะรางวัล และการจ่ายเงินรางวัล โดยอันนี้แต่ละเกมจะแตกต่างกันไป ซึ่งเราจะพูดถึงทีหลังนะคะ การชนะรางวัลให้กับสัญลักษณ์ที่ชนะรางวัลนั้น จะทวีคูณตามจำนวนการเดิมพันที่ได้รางวัล นี่ก็จะเป็นกติกาสำคัญที่เราควรรู้ มาที่หน้าตัวคูณ ในตอนเริ่มต้นการหมุน ตัวคูณเงินรางวัลทั้งหมดจะอยู่ที่คูณ 1 ในกรณีนี้เป็นเฉพาะบางเกมนะคะ บางเกมอาจเริ่มที่คูณ 4 ระหว่างการหมุนใดๆ หากมีสัญลักษณ์ 1 ตัว หรือมากกว่าที่จะชนะรางวัลบนเพลา หลังจากที่จ่ายเงินรางวัลแล้ว สัญลักษณ์ใหม่จะตกลงมา ตัวคูณเงินรางวัลจะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง มาส่วนที่สำคัญอีกหนึ่งตัว ฟีเจอร์การหมุนฟรี แต่ละเกมจะแตกต่างกันไปนะ สัญลักษณ์ scatter 4 ตัวที่ลงมาอยู่ในตำแหน่งใดๆก็ตาม จะเริ่มฟีเจอร์หมุนฟรี 10 รอบ ในตอนเริ่มต้นฟีเจอร์การหมุนฟรี ตัวคูณเงินรางวัลทั้งหมดจะเริ่มที่คูณ 2 และที่สำคัญ การหมุนฟรีสามารถใช้ได้ซ้ำเรื่อยๆเลยนะ มาที่เกมหลักที่อยู่หน้าที่เราจะเล่น ตรงกลางจะเป็นปุ่มกดหมุนที่เราสามารถกดเท่าไหร่ก็ได้ ตามจำนวนการเดิมพันหรือที่เราพอใจ การกดหยุด ในกรณีที่เรากดหมุนอัตโนมัติ เราสามารถกดปุ่มอัตโนมัติจะมีเลขขึ้น เราสามารถเลือกได้ว่าจะหมุนกี่รอบ เราสามารถหมุนได้1,000 รอบเลยทีเดียว ปุ่มเครื่องหมายลบ สามารถกดเพื่อลดจำนวนการเดิมพันได้ ปุ่มเครื่องหมายบวก สามารถกดเพื่อเพิ่มจำนวนการเดิมพันได้ เครื่องหมายกระเป๋าตังค์จะแสดงยอดคงเหลือของกระเป๋าเงินที่เราสามารถใช้งาน เครื่องหมายรูปเงินตรงกลาง คือจำนวนการเดิมพัน หรือเรียกง่ายๆว่าเบ็ด โดยเราสามารถกำหนดเดิมพัน ขนาดเดิมพัน ระดับการเดิมพัน จำนวนการเดิมพัน ซึ่งจำนวนการเดิมพันแต่ละเกมจะต่ำและสูงต่างกันไป เครื่องหมายคำว่า win จะเป็นประวัติการชนะการเดิมพันของเรา และสุดท้ายเครื่องหมาย auto คือเครื่องหมายที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะเล่นโดยไม่กดเองก็ได้ ให้ระบบมัน run ไปเอง เหมือนที่พูดไว้ข้างต้น มาที่ส่วนสำคัญที่สุดกันดีกว่า นั่นก็คือตารางการจ่ายสัญลักษณ์ ซึ่งแต่ละเกมจะแตกต่างกันไป ซึ่งสัญลักษณ์ scatter เมื่อเราได้มาในเพลา4อัน ก็จะทำการหมุนฟรีทันที โดยไม่เสียค่าเดิมพันใดๆ Y เป็นสัญลักษณ์แทนที่สัญลักษณ์ทั้งหมด ยกเว้น scatter รองมาก็จะเป็นคนป่าทอง คนป่าแดง ชมพู ม่วง ฟ้า เขียว และตัวอักษรเลข 10 จะเป็นสัญลักษณ์ที่จ่ายน้อยที่สุด สิ่งที่คุณควรรู้ก็ครบหมดแล้ว ส่วนใครยังไม่เข้าใจ หรืออยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม สามารถกดมุมขวาล่าง แล้วทำการดูกติกา หรือตารางการจ่ายสัญลักษณ์ได้ง่ายๆ สนุก ครบ จบ ต้องที่นี่ที่เดียว Aztec 1688